เห็นมานี้แต่ได้จักปีแล้วครับ
ว้าย 20 กว่า 30 พู้นแหละ เกือบ 30 เลย
รู้จักอยู่ว่าเป็นเบอร์เสมา
ก็แหละ เขาว่าศิวลึงค์ ผู้ละคนกัน เขาว่าเบอร์สิมา จังแม่นว่าแม่นเลย ผมว่าก็มีอยู่อัน ทีนี้ แต่ก็ว่าอยู่พู้น จำไม่ได้ แต่จำไม่ได้ แต่ก็เอากุดซาขี้ปุ๋ยซามานี่ ผมก็เอ็ดเวนไว้อยู่ มีเขา มีผู้ที่ปัญหากัน เพิ่นอัญเชิญเพิ่นไปเถอะดิ ไปไว้พุ้นเพิ่นว่า ก็แล้วแต่ผมว่า เออ มันก็ได้
มันจากหลังเลยเห็นเจ้าเราเป็นยังไง จากหลังมันเห็นเจ้าเลย
ก็ถ้า ก็แต่เอาไปก็แต่ผมไม่ทันเกิดพู้น เดี๋ยวนี้ก็ 58 ปีแล้วเดี๋ยวนี้ นาคู
ไผเป็นคนให้ขุดครับ
ฮะ
ไผเป็นคนให้ขุด
ขุดอันนี้บ่
แม่น
ก็ผม
ผมก็ได้รับแจ้งจากเจ้าของแปลงนาเพิ่นนี่ล่ะ ก็คือนายธงชัย ขโยธา กับนายจรัส ขโยธานี่ เพิ่นว่าเอารถไถ จ้างรถไถมาไถปรับปรุง หม่องอย่าปลูกหญ้า อย่าปลูกต้นไม้ อย่าปลูกผัก บังเอิญรถไถไถไปแล้ว ไปเกาะเอาโตนก้อนหินก้อนหนึ่ง จักว่ามันเป็นเผอ เพิ่นก็เลยแจ้งผม ผมก็เลยโทรประสานเรียนเชิญนายอำเภอออกมาเบิ่งนำ ผมกับคณะกรรมการหมู่บ้านนี่กับเจ้าของที่แปลงนี้ก็พาได้ขุดหา ก็ขุดลงไป นำลงไปครับ คล้ายๆกับศิวลึงค์ คือตำนานที่องค์ใหญ่เอาไปเนาะ นั่นถ้าซุมผมเฮาเจอ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็มาเบิ่ง ก็ว่าเป็นใบเสมา ใบเสมานี่ ผู้เชี่ยวชาญเขาว่าเป็นโหอ้อมแท่นศิวลึงค์แต่ก่อนนั้น แต่ว่ามันก็ทับถมมาตามกาลเวลาเนาะ มันชำรุด มันเสื่อมสภาพไป มันก็ทับถม มีได้เพื่อดูแล เพิ่นก็มาเบิ่ง เพิ่นว่าเป็นใบเสมาแปดเล่ม แต่ว่าผมก็ได้คุยกับทางนายอำเภอ แล้วก็ปรึกษากับทางท่านพระอาจารย์กมลนี่ว่า แล้วผมจะอัญเชิญขึ้นไปไว้ประดิษฐานอยู่นี่ อยู่วัดป่านี่ กับห่างจากหม่องพบนี่ก็ประมาณ 100 เมตร ถือว่าโชคดีของชุมชนบ้านกุดตะไคร้ที่ได้ค้นพบเนาะ ค้นพบแหล่งวัตถุโบราณ ถือว่าเป็นดินแดนที่มีความเป็นมาที่ยาวนานพอสมควรครับ